เข้าแอปใช้งานแอปไม่ได้ แก้ไขยังไง ลองใช้วิธีนี้ดูครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมเจอปัญหาการเข้าใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Gmail ไลน์ แอปธนาคารต่างๆ หรือแม้กระทั่งแอปอื่นๆนะครับ อีกหลายแอปนะครับ มีอาการเข้าใช้งานแล้วเด้งออกจอดำค้างนะครับ ไม่ทราบสาเหตุนะฮะ ล้างเครื่องก็แล้ว ล้างแคชก็แล้ว สแกนไวรัสก็แล้วนะครับ ก็ยังแก้ปัญหายังไม่ได้นะครับ ก็คงยังมีอาการเหมือนเดิมนะครับ ยังมีอาการเด้งออกจอดำนะครับ ค้างนะครับ เข้าใช้งานไม่ได้เลยนะครับ ผมเลยลองเข้าไปค้นหาใน Google Chrome นะครับ ว่าจะมีวิธีแก้ปัญหายังไงนะครับ วันนี้ผมก็เลยนำความรู้และวิธีแก้ปัญหามาบอกเล่าบอกต่อบอกข่าวให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังเจอปัญหาเหมือนกับผมอยู่นะครับ จะได้นำวิธีการนี้นะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ เข้าไปแก้ปัญหาสมาร์ทโฟนของตัวเองนะครับ จะมีขั้นตอนอะไรบ้าง เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับตอนนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆนะครับ เข้ามาที่หน้าจอโทรศัพท์ของผมนะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปดูวิธีแก้ปัญหานะครับสำหรับอาการนะครับที่เกิดกับสมาร์ทโฟนของเรานะครับ มีอาการเด้งออกจอดำค้างนะครับสาเหตุของสาเหตุสาเหตุก็เกิดจากการที่ Google นะครับได้มีการอัปเดตเวอร์ชันนะครับ ก็เลยทำให้ไฟล์ในแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ เกิดปัญหาตามมาด้วยนะครับ ก็จะมีวิธีแก้ปัญหายังไงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ เข้าไปทำกันเลยนะครับ เข้าไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะทำยังไงบ้างนะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวลองตามไปดูกันเลยครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับเข้าไปที่ Play Store เลยนะครับอ่าเราก็ลองหา Play Store ก่อนนะครับอ่าเจอแล้วนะ Play Store เราก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ Play Store นะครับอ่าเราก็จะไปเจอหน้าค้นหานะครับ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ พิมพ์ค้นหานะครับ พิมพ์ค้นหาคำว่าอ่า Android System Web View นะครับของผมก็จะขึ้นมาให้แล้วนะครับ เพราะว่าผมกดค้นหาไปแล้วนะครับ ของเพื่อนก็กดค้นหาได้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ มีอ่า Android นะครับ มี A N D R I O D นะครับ น่าจะถูกนะฮะอ่า เว้นวรรคนะครับ System นะครับ S Y S T E M System Web View นะครับ W E B V I E W อ่า Android System Web View นะครับอ่าน่าจะถูกนะฮะตรวจสอบดูก่อนก็ได้นะครับ อ่า อ่าแล้วก็เราก็กดค้นหาเข้าไปเลยนะครับ กดค้นหาเข้าไปเลยนะครับเราก็จะมาเจอหน้าจอนี้นะครับหน้าจอของอ่าเป็นรูปฟันเฟืองนะครับของ Android System Web View นะครับ อ่าเราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับ ทีนี้พอมาพอมาถึงหน้าจอนี้นะครับที่เรากดเข้ามาแล้วนะครับ อของผมนี่มันจะเป็นหน้าจอขึ้นมาว่าอัปเดตนะครับแต่ว่าของเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยัง ยังไม่เคยทำนะครับมันก็จะขึ้นหน้าจอให้มาว่า ถอนการติดตั้งนะครับก็เพื่อนๆนะครับก็สามารถกดถอนการติดตั้งได้เลยนะครับ ส่วนของผมเนี่ยที่ขึ้นอัปเดตอ่ะเพราะว่าผมถอนการติดตั้งไปแล้วนะครับมันก็เลยขึ้นอัปเดตมาให้นะครับ พอเพื่อนๆนะครับกดถอนการติดตั้งเสร็จนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ ออกจากหน้าเว็บนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็คือ มาแค่เรามาถอนการติดตั้งเฉยๆนะครับของ แอปพลิเคชันนี้นะครับของ Android System Web View นะครับ ก็ แล้วก็ลองกลับไปดูว่าแอปพลิเคชันที่เราเคยเข้าใช้งานไม่ได้นะครับยังจะใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ แต่ว่าของใครถ้าเกิดมีปัญหาอะไรนะครับยังใช้งานไม่ได้หรืออะไรยังไงนะครับก็ลองเข้าไป ล้างไฟล์ล้าง cache นะครับ ล้างข้อมูลเครื่องนะครับแล้วก็ restart ดูนะครับ ก็ น่าจะทำให้เพื่อนๆนะครับแก้ปัญหาในการเข้าใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับง่ายๆนะครับแป๊บเดียวใช้เวลานิดเดียวนะครับเพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวกลับเดี๋ยวผมออกจากหน้าจอนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวผมออกจากหน้าจอนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะไม่ยากเลยใช่ไหมครับลองทำตามขั้นตอนดูนะครับแบบง่ายๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อๆไปนะครับกินข่าวเล่าเรื่องกับ Eat Today นะครับสาระดีๆมีให้คุณติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเล็กๆนี้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ